สวัสดีครับ ผมนายธราวุฒิจุลวงศ์ครัวเรือนสัมมาชีพชุมชน ได้ผ่านระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ประเภทผู้นำชุมชน กว่าผมจะประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพมาจนถึงทุกวันนี้ บุคคลต้นแบบที่ถ่ายทอดองค์ความรู้การจักสานงอบ คือนางจำเนืองจุลวงศ์ สตรีประจำตำบลบางนางล้า เราไปพบกับท่านเลยนะครับ นี่ครับ นางจำเนืองจุลวงศ์มารดาของผม ผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้การจักสานงอบ แม่เราทำงอบกันมากี่ปีแล้วเนี่ย
ประมาณหกสิบปี
ครับ เราทำกันก็อย่างยาวนาน และเราก็จะสืบสานภูมิปัญญานี้ชั่วลูกชั่วหลานต่อไปครับ
การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติสามสร้าง หนึ่ง การสร้างความมั่นคงทางอาหาร ครัวเรือนสัมมาชีพชุมชน นายธราวุฒิจุลวงศ์ ดำเนินการปลูกผักสวนครัวเพื่อลดรายจ่ายภายในครัวเรือน เมื่อมีพอรับประทานในครัวเรือนของตนแล้ว นำสู่การแบ่งปันและการจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน
ครัวเรือนมีการแปรรูปผลผลิตเพื่อไว้อุปโภคบริโภคในครัวเรือนหรือจำหน่าย เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับครัวเรือน เช่น น้ำสมุนไพรใบเตย ตะไคร้ การทำไข่เค็มสมุนไพรใบเตย การทำขนมไทยเพื่อจำหน่าย เช่น ขนมชั้น วุ้นกะทิ วุ้นมะตูม เป็นต้น สอง การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ครัวเรือนมีการคัดแยกขยะและนำขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ เพื่อให้สามารถกำจัดขยะได้อย่างถูกวิธีตามประเภทของขยะต่อไป การทำถังขยะเปียกในครัวเรือนเพื่อเป็นการเปลี่ยนเศษอาหารที่ไร้ประโยชน์ให้เป็นปุ๋ยสำหรับพืช เป็นการปรับปรุงบำรุงดิน สามารถลดปัญหาและค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในการจัดการขยะมูลฝอย ครัวเรือนมีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เช่น การปลูกผักสวนครัวบริเวณหลังบ้านที่เป็นพื้นที่ว่างเปล่า สาม การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม สมาชิกในครัวเรือนเข้าร่วมศาสนกิจอย่างเป็นประจำ และกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอ เช่น งานประจำปีของวัดตโนด ประเพณีแห่เทียนพรรษา งานทอดกฐิน การเข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะด้วยจิตอาสาในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติวันพ่อแห่งชาติ วันแม่แห่งชาติ กิจกรรมพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ของหมู่บ้าน ทำความสะอาดบริเวณถนน สถานที่สาธารณะ วัด และโรงเรียน เป็นต้น ครัวเรือนมีการออกกำลังกายเป็นประจำด้วยการเต้นแอโรบิก และการปั่นจักรยานออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงและห่างไกลจากโรคภัยต่างๆ ระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน นายธราวุฒิจุลวงศ์ผ่านการประเมินรับรองตามระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในประเภทผู้นำชุมชน สามมี สองไม่ ชุมชนยั่งยืนได้ด้วยสัมมาชีพ หนึ่ง มีสัมมาชีพ ครัวเรือนประสบผลสำเร็จในการประกอบสัมมาชีพ สามารถเป็นแบบอย่างได้ ผลที่เกิดจากการทำกิจกรรม ครัวเรือนสัมมาชีพชุมชนตัวอย่าง การจักสานงอบ สามารถเป็นต้นแบบของการประกอบอาชีพ สามารถสร้างรายได้ให้ตนเองและครอบครัว เป็นแบบอย่างให้กับคนในชุมชนได้ ครัวเรือนมีการจัดทำบัญชีครัวเรือน การจัดทำบัญชีครัวเรือนส่วนแรกทำให้มีการวางแผนในการจ่ายของตนเองและครอบครัว ส่งผลให้มีเงินเหลือเก็บออมในส่วนที่สอง การจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายกลุ่มอาชีพ งอบไทยใบลาน ครัวเรือนมีการออม จากการออมเงินและรู้จักใช้จ่ายเงินในหลักคิดที่ว่าประหยัดและออมไม่ฟุ่มเฟ้อฟุ่มเฟือย สอง มีความสัมพันธ์ที่ดี สมาชิกในครัวเรือนมีวิถีชีวิตประชาธิปไตยและทำกิจกรรมร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ ผลที่เกิดจากการทำกิจกรรมเป็นครอบครัวประชาธิปไตย ทุกคนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นในเรื่องต่างๆของครอบครัว และรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ไม่ปิดกั้นการแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง สมาชิกในครัวเรือนไม่มีการใช้ความรุนแรง ครัวเรือนมีความรักความผูกพันรักใคร่ปรองดอง เข้าใจซึ่งกันและกัน ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัว และไม่เป็นภาระต่อชุมชนและสังคม สมาชิกในครัวเรือนเป็นสมาชิกกลุ่มองค์กรในชุมชนอย่างน้อยหนึ่งกลุ่ม ผลที่เกิดจากการทำกิจกรรมสมาชิกในครัวเรือนสัมมาชีพตัวอย่างได้มีการส่วนร่วมในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆของกลุ่มที่ได้เข้าร่วมและได้รับการยอมรับจากสมาชิกในกลุ่ม และได้รับการคัดเลือกเป็นผู้นำองค์กรและประธานกลุ่มองค์กรต่างๆ สาม มีสภาพแวดล้อมเหมาะสม มีป้ายครัวเรือนและจัดระเบียบบ้านให้สะอาดถูกสุขลักษณะ ผลที่เกิดจากการทำกิจกรรมครัวเรือนสัมมาชีพชุมชนตัวอย่างมีความปลอดภัยในด้านสุขภาพกายสุขภาพใจ และยังเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการจักสานงอบของอำเภอบางปะหัน มีการบริหารจัดการขยะอย่างเหมาะสมไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม ผลที่เกิดจากการทำกิจกรรมลดปริมาณของขยะทั้งในระดับครัวเรือนและระดับหมู่บ้านชุมชน และเพิ่มความปลอดภัยแก่ตนเองของครอบครัวและชุมชน และเกิดรายได้เสริมจากการคัดแยกขยะจำหน่ายไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อม มีส่วนร่วมในกิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือสาธารณะ ผลที่เกิดจากการทำกิจกรรม ครัวเรือนนายธราวุฒิจุลวงศ์มีส่วนร่วมทำให้หมู่บ้านมีภูมิทัศน์ที่สวยงาม ร่มรื่นเป็นระเบียบสวยงาม สอง ไม่ หนึ่ง ไม่ติดยาเสพติด ผลที่เกิดจากกิจกรรมครัวเรือนนายธราวุฒิจุลวงศ์มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในกิจกรรมรณรงค์ป้องกันการแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาคือโรงเรียนวัดตโนด และมีส่วนร่วมในการจัดทำกิจกรรมกองทุนแม่ เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด ตลอดจนประพฤติตนเป็นแบบอย่างในการไม่ข้องแวะ และไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ผู้เสพผู้ค้า จนได้รับรางวัลผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่น สอง ไม่มีหนี้นอกระบบ ผลที่เกิดจากการทำกิจกรรม ครัวเรือนนายธาราวุฒิจุลวงศ์เป็นครัวเรือนสัมมาชีพชุมชนตัวอย่าง จากผลการดำเนินชีวิตในด้านการประกอบอาชีพ การเก็บออมเงิน จึงทำให้ไม่มีหนี้สิน และยังมีทุนเหลือเพียงพอในการประกอบอาชีพ จึงทำให้ไม่ต้องกู้ยืมเงินนอกระบบ
การที่ผมมาเป็นครัวเรือนสัมมาชีพชุมชนทำให้ผมค้นพบว่าการทำอาชีพที่ไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เบียดเบียนสิ่งแวดล้อม รายจ่ายน้อยกว่ารายได้ ไม่มุ่งเน้นผลกำไรสูงสุด นี่แหละ ความสุขที่แท้จริงของการทำอาชีพครับ